เราจะขึ้นไป จีนเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้า ขึ้นตัวอี เรื่องตอบคอมเมนต์หรือว่ามี เอฟ ซี บางคนอยากติดต่อทาง Facebook เนาะ ติดต่อได้แต่ว่าข้อยจะตอบช้าเนาะเนื่องจากว่า กราบสบายดีเบิร์ดสู่ผู้สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้เราก็สิ คาดหวังว่าจะพาน้องแยกออกไปตามหาสัญญาณอยู่เทิงภูเนาะเพราะว่ามีจุน้องๆบางคนเขาว่ามีสัญญาณอยู่เทิงภู มื้อนี้แหละเราสิพาน้องแยกสิไปตามหาว่ามัน จะอัปโหลดคลิปได้หรือบ่เนาะเพราะว่าข้อยก็ บ่เคยไปอยู่เทิงภูเนาะมีแต่น้องๆเขาเคยไปเล่นโทรศัพท์เขาว่ามี มื้อนี้แหละมีโอกาสสิพาน้องแยกลองไปขึ้น ไปเบิ่งว่ามันจะได้หรือบ่เนาะแต่ตอนนี้ก็ยังฝนตกเนาะเมื่อฝนเซาตกเราจะพาน้องแยกย่างออกเลยเนาะ เราจะย่างขึ้นภูนี่แหละ เพื่อเราตามหาสัญญาณ เพราะว่ามี น้องๆเขามาลิ้นอยู่นี่เขาว่ามีสัญญาณแต่ว่ามันบ่ค่อยแห้งปานใด สัญญาณจากจีนที่มาเฮ็ดเขื่อนอยู่ หมู่บ้านบ้านหนึ่งเนาะ เขาว่าบอนจอมภูนี่แหละมีสัญญาณ สองขีด เขาจะลองขึ้นไปเบิ่งว่าสิ อัปโหลดคลิปได้หรือบ่ เขาเบิ่งผ่านๆคือว่ามันไกลแต่ว่าเฮาย่างนี่ใช้เวลาดนขนาดเนาะมันไกลหลาย ยังอีกไกลเราต้องย่างไป บรรยากาศนี่ค่อนข้างมืดครึ้ม บ่ว่าจะหน่อยฝนตก โอ้บ่ไหวบ่ไหว แบบนี้ เส้นทางมีสองแยกเนาะ อันนี้แยกหนึ่ง แล้วก็ส่วนอันนี้อีกแยกหนึ่ง เราจะไป เส้นอันนี้เนาะ เพราะว่าเส้นอันนี้มันซื่อขึ้นเทิงเลยเนาะ บอนจอมภู เส้นทางนี่ถ้าว่าช่วงฝนตกนี่มื่นขนาดเนาะ ไม่แต่เฮาย่างขึ้นย่างขึ้นเลย ฮะอยู่เทิงนี่แม่นเส้นทางอีกนี่ เส้นทางที่เขาเฮ็ดใหม่ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย ฮะน้องสาย เหือแตกเหือแตนเลย เบิ่งหน้าตาฮะ ไปย่างไป น้องทรายนี่ปลดเกิบเลยเนาะไว้อยู่ แคมทาง เพราะว่ามันค่อนข้างมืดเนาะ ตอนแปดโมงเมื่อกี้นี่ฝนตก แต่ว่าฮอดปัจจุบันนี่ก็ เศร้าแล้วเนาะ มื้อนี้ก็แม้แต่คลิปเดียวนี่แหละเราจะ มาเอาลงอยู่เทิงภูว่าจะได้หรือบ่ เพราะว่าปกตินี่เราบ่ได้ขึ้นภู แม้แต่เราย่างไปโรงเรียนเนาะ ไปเอาคลิปลงอยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนหมู่บ้านบ้านหนึ่งเนาะที่ ห่างไกลจากบ้านเฮาเนี่ยก็ เฮาขี่รถไปนี่ชั่วโมงกว่าเนาะใช้เวลาการขี่รถ ถ้าว่าเฮาย่างนี่ก็ สามสี่ชั่วโมงเนาะ ซ้ำสามันสิฮอด โอ้ยบ่ไหวพี่น้องเอ้ย มันแต่ขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเลย เหือแตกเหือแตนเบิด ขนาดช่วงฤดูฝนเนาะ ว่าเฮาย่างไปเส้นทางนี้นี่เหือแตกเบิดเลย เฮาย่างมานี่ก็ได้ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ อีกประมาณ ห้าสิบนาทีน่าจะฮอดจอมภูเนาะ น้องชายเนี่ยก็บอกได้ใส่ฟังเนาะ คอยสั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามเนาะ น้องชายก็ว่าอยากได้โทรศัพท์เนาะเพื่อ ถ่ายคลิปนี่แหละ แต่ข้อยก็ยังบ่มีเงินซื้อให้น้องชายเนาะ เพราะว่าส่วนหลายนี่ เงินที่เฮาเฮ็ดคลิปนี่ก็เฮาก็ ซื้อแต่ข้าวนี่แหละมาผสมกับมันต้น เพราะว่าอยู่บ้านนอกเฮานี่เขาขาย ข้าวหรือว่าเครื่องของต่างๆนี่ค่อนข้างแพงเนาะ เพราะว่าเขาได้นำเข้าฮอดบ้านนี่ ต้องใช้ความยากลำบาก เหตุให้เขาขายสินค้าต่างๆก็แพงขึ้น คือกระสอบข้าวเนาะกระสอบห้าสิบโลเดี๋ยวนี้ก็ กระสอบหนึ่ง เก้าแสนกีบแล้วเนาะสิเข้าล้านแล้วเนาะ บ่ไหว ตอนนี้เรานั่งพักผ่อน บ่ไหว นั่งพักผ่อนก่อนประมาณสิบนาที แล้วจึงคอยเดินทางต่อ อันนี้ถ้าว่าจีนบ่มาสร้างเขื่อน ในหมู่บ้านบ้านบ่บิงนี่เราก็ บ่มีสัญญาณเน็ตเนาะ ต้องได้ ไปเข้าหมู่บ้านบ้านหนึ่งเนาะก็คือบ้าน ตะหนึ่งเนาะ บ้านที่มีโรงเรียนมัธยมเนาะ ฮอดมเจ็ด หมู่บ้านบ้านนั้นนี่มีสัญญาณตลอดเนาะ แต่ก็บ่ไหวเราเที่ยวเอาเนาะ ใส่น้ำมันรถก็ เทื่อหนึ่งก็สองลิตรเนาะเราไป อัพลงคลิป เมื่อเราอัพลงแล้วนี่เราก็ จะตั้งเวลาเนาะตั้งเวลาการปล่อยคลิปเนาะ ก็บางครั้งที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาในใต้คลิปเราก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะ ก็เนื่องจากว่าเราไปเอาลงคลิปเทื่อหนึ่งนี่เราก็ กลับบ้านเนาะ เทื่อหนึ่งเราไปอัปโหลดคลิปนี่ประมาณสี่หรือห้าคลิปเนาะ เพราะว่าเราถ่ายคลิปในหมู่บ้านบ้านเฮานี่เราสต็อกไว้เนาะ เมื่อคลิปได้ไลน์เราจะมาอัปโหลดเนาะในหมู่บ้าน บ้านตะหนึ่งเนาะ เฮ็ดให้การตอบคอมเมนต์นี่ก็บ่ ไวเนาะตอบคอมเมนต์ช้า บ่คือ แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่มีสัญญาณฮอดบ้านเราก็ได้ตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้นี่ถ้าว่า เอฟ ซี อยากติดต่อทาง Facebook ก็ค่อนข้างยากแน่เนาะ ตอบช้าเนื่องจากว่าเราบ่ได้ ลิ้น โทรศัพท์หลายเนาะบ่มีสัญญาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เทื่อหนึ่งเราเข้าไปอัปโหลดคลิปหรือว่าสองเทื่อเนาะ อิงตามความสะดวกหรือว่าเราได้คลิปหลาย อันแล้วหลายคลิปแล้วเนาะเราต้องได้อัปโหลดเนาะ โอเคมันแต่เราจะย่างต่ออีกเนาะ ใกล้สิฮอดจอมภูแล้ว นี่ทุกคนเห็นบ่ ต้นไม้ที่บ่มีใบหั่น เพราะว่าเราเห็นเรายืนอยู่ลุ่มหั่น เราเห็นต้นไม้นั่นแหละ ใกล้สิฮอด เราจะย่างขึ้นไปเลย อันนี้ก็แม่นเส้นทางของชาวบ้านเขาไปให้เนาะ เพราะว่าให้ของชาวบ้านนี่ก็ วิดภูเบื้องนี้ลงไปเบื้องลุ่มเขาเฮ็ดให้ ใกล้ขนาดเนาะ เห็นบ่ต้นไม้อยู่เทิงภูมันบ่มีใบเนาะต้นไม้ใหญ่นี่ภาพจากสูงเฮาเบิ่งลงลุ่มเนาะส่วนหลายอยู่บ้านเฮานี่ไปทางใดทางใดก็เต็มแต่ภูผาป่าไม้เต็มเนาะอันนี้ก็แม่นไร่ของชาวบ้านนี่แหละไร่ปีกายปีก่อนเนาะเห็นบ่ตอนนี้เรามาฮอดจุดแล้วเนาะจอมภูที่สูงที่สุดนี่ต้นไม้เขาจะปีนขึ้นต้นไม้นี้แหละเนาะเพราะว่ามีน้องๆบางคนเขาว่าอยู่ต้นไม้นี้แหละมีสัญญาณเนาะเราจะขึ้นไปว่ามันมีแท้หรือบ่มันเป็นบางโทรศัพท์เนาะบางโทรศัพท์ก็ลิ้นได้เนาะสัญญาณเน็ตบางโทรศัพท์ก็บ่ได้ยานว่าโทรศัพท์ข้อยนี่ลิ้นบ่ได้เนาะนี่เห็นบ่ต้นไม้อันนี้แป้นดีน้องๆเขามาหลายคนนี่ใส่น้ำเอาน้ำมากินปะหิวน้ำแห้งเนาะเอาถือน้ำกระตุกหนึงนี่แกะเลยแกะเลยเออนี่น้ำดื่มตุกหนึ่งอืมอืมเอากินโอ้ยสิมีสัญญาณอยู่บ่เขาจะมาเบิ่งเลยเนาะเห็นบ่สัญญาณนี่เต็มเลยเนาะนี่เต็มสี่ขีดแต่บ่ฮู้ว่าเราจะเลียนได้หรือบ่แต่เราจะลองเปิดสัญญาณเน็ตเนาะอันนี้แม่นสัญญาณโทรเต็มสี่ขีดเรามานั่งอยู่เทิงต้นไม้เนาะเปิดสัญญาณก่อนฮะบ่ออกซ้ำโอ้เปิดสัญญาณแล้วบ่ออกเนาะเห็นบ่ทุกคนมันขึ้นตัว อี ฮะ สัญญาณมันขึ้นตัว E สัญญาณเน็ต ถ้าว่ามันขึ้น สามจี นี่ได้เฮาลิ้นได้อันนี้มันขึ้นตัว E โอ้ยเนาะ สงสัยสิได้ไปอัปโหลดคลิปอยู่โรงเรียนตลอดแล้วแนวนี้ เห็นแต่บางคนน้องๆเขามาลิ้นบ่แม่นเขาเอาคลิปลงดอกเขามาลิ้นโทรศัพท์ซื่อๆแต่ว่าเขาว่า มีสัญญาณเนาะ ก็เลยมื้อนี้ละ ตัดสินใจพาน้องชายมาเบิ่งว่ามันแม่นแท้หรือบ่แต่ว่าพัดมา เบิ่งนี่ก็ใช้บ่ได้เนาะสัญญาณเต็มสี่ขีดแต่ว่าเราเปิด สัญญาณเน็ตนี่บ่ได้ ขึ้นตัว E เมื่อยละละเราขึ้นภู มันลงอีกขีดเดียวจะเปิดอีก บ่ขึ้นซ้ำอ้าวสัญญาณหาย มาอีกแล้ว สัญญาณบ่ปกติ มีบางครั้งก็หายไปแล้วก็บางครั้งช่วงสัญญาณมาก็ ขึ้นตัว E อีก เฮ็ดบ่ได้แล้วเนี่ยนี่ อัปโหลดคลิปก็บ่ได้ สัญญาณหายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทุกคนเห็นบ่ บ่มีบริการ ตาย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  แม้แต่เราจะพาน้องทราย ย่างไปเบิ่งอีกมีบอนใดบอนหนึ่งบางเทื่อมันลิ้นได้เนาะ บอนนี้บ่ได้แต่ว่าน้องๆเขามาลิ้นบอนนี้แล้วเขาว่าได้ฮะมาอีกแล้ว เอ้า มันมานี่เต็มสี่ขีด แต่เรามาเปิดสัญญาณเน็ตนี่บ่ได้เนาะ สัญญาณโทรนี่เต็มอยู่ เราจะเปิดใหม่อีกสัญญาณเน็ต นี่ ฮะ มันขึ้นตัว E ขึ้นตัว E นี่เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วในนี้นี่ นี่เราจะลองเข้า YouTube ให้เบิ่ง เห็นบ่บ่ขึ้นเลย บ่ได้คันขึ้นตัว E นี่เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะถ้าว่ามันขึ้น สามจี นี่ได้อยู่เมื่อยกับสัญญาณนี่แหละสัญญาณบ่มาฮอดบ้านถ้าว่าสัญญาณมาปกตินี่ก็สบายเนาะเฮาเฮ็ดคลิปเป็นหยังขึ้นมาก็ง่ายขึ้นแม้แต่เฮาจะเข้าป่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮาก็จะถ่ายอัปโหลดให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ว่ามาปัจจุบันนี่สัญญาณหายไปนี่ก็ต้องได้ตามหาสัญญาณอีกเพื่ออัปโหลดคลิปหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะการตอบคอมเมนต์ช้าเนาะก็ย้อนว่าสัญญาณนี่แหละมันมีบางครั้งบางวันที่เราได้อัปโหลดคลิปเราก็ตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี เมื่อเรากลับบ้านเราก็บ่ได้ตอบเนาะทุกคนสังเกตเบิ่งต้นไม้แป้นดีน้องๆเขามานั่งลิ้นโทรศัพท์ก็มีแต่สองสามคนนี่แหละน้องๆที่มีโทรศัพท์นอกจากนั้นก็บ่มีมีแต่เราจะพาน้องทรายย่างลงจากต้นไม้ไปหาเบิ่งบอนไม้อีกบางทีมันมีบอนไม้บอนนี้นี่ใช้บ่ได้เนาะสัญญาณโทรนี่เต็มแต่ว่าสัญญาณเน็ตบ่มีเฮ็ดหยังบ่ได้นั่นแหละบอนจีนเฮ็ดเขื่อนเนาะเห็นบ่บอนที่เขาจกเนาะเขาจกมันเป็นเส้นทางเลยเนาะจีนเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าจีนมาตั้งสัญญาณเลยอยู่หั่นเนาะแต่ว่าแต่ก่อนก็มีสัญญาณฮอดบ้านเฮาปัจจุบันนี่บ่มีมันหายไปบ่ฮู้ว่าย้อนหยังย้านว่าเขาปิดสัญญาณที่เบื้องเฮาเนาะเบื้องหมู่บ้านบ้านเฮาถ้าว่าเฮาไปในแคมป์ของเขาเจ้านี่ก็เต็มสัญญาณเนาะแต่ก็ไกลคือกันเนาะจากบ้านเฮาฮอดบ่อนจีนตั้งแคมป์หรือว่าบ่อนเขื่อนเขาเฮ็ดเฮาย่างไปนี่ได้ สามสี่ ชั่วโมงซ้ำซามันสิฮอดถ้าว่าเฮาขี่รถก็ชั่วโมงหนึ่งฮอดแต่ถ้าว่าช่วงฤดูฝนนี่บ่ฮอดดอกชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าเส้นทางมันยากเส้นทางนี่เปื้อนมื่นขนาดเนาะไปไสก็ลำบากตอนนี้เฮาก็พาน้องแยกย่างเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าเฮาเลาะไปตามภูอันนี้ก็บ่มีสัญญาณ มันเป็นนำโทรศัพท์เฮานี่แหละ โทรศัพท์ของจุน้องๆเนี่ยเขามีสัญญาณเนาะ มีสัญญาณเน็ตเขาลิ้นได้ แต่ก็บ่แฮงปานใดดอกส่ำเขาลิ้นได้นี่แหละ แต่ของเฮานี่บ่มี ก็มีแต่กลับไปเนาะ บางทีก็มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาจะ ขี่รถไปโรงเรียนอีกไปอัปโหลดคลิป อยู่โรงเรียนเนาะในหมู่บ้านบ้านตะนึง ห่างไกลจากบ้านเฮานี่ก็ ไกลพอสมควรเนาะ โอเคทุกคนการเข้าป่าหรือว่าการขึ้นภูตามหาสัญญาณก็ถือว่า โทรศัพท์เฮานี่ใช้บ่ได้เนาะ อัปโหลดคลิปบ่ได้สัญญาณบ่ขึ้น สัญญาณขึ้นตัว E เนาะมีแต่เฮา พยายามเฮ็ดคลิป ให้หลายๆแล้วก็ไปอัปโหลดอยู่โรงเรียนเอา ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนี่แหละการตอบคอมเมนต์นี่แหละเรื่องตอบคอมเมนต์หรือว่ามี เอฟ ซี บางคนอยากติดต่อทาง Facebook เนาะ ติดต่อได้แต่ว่าข้อยจะตอบช้าเนาะเนื่องจากว่าอยู่บ้านบ่มีสัญญาณนี่แหละ วันใดข้อยจะไปอัปโหลดคลิป อยู่โรงเรียนข้อยจะตอบในวันนั้นเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมฝากกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ข้อยกับน้องแยกได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะได้พยายามเฮ็ดเนาะถึงว่าในบ้านเฮาบ่มีสัญญาณก็ตามเฮาก็จะพยายามเฮ็ด คลิปให้ดีๆให้ทุกคนได้ชมได้เบิ่งเนาะต้องขอขอบใจเนาะ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป